วันอังคารที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขับเคลื่อนกีฬาเชิงกอล์ฟ การประชุมสมาคมกอล์ฟรีสอร์ทภาคเหนือ ณ ไวคอนเนคชั่น เซ็นทรัลเฟสติวัล เชียงใหม่ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเฉลิมพล ชูชาติ นายกสมาคมกอล์ฟรีสอร์ทภาคเหนือ นายสุพจชา เสวตอัยาราม อุปนายกสมาคมกอล์ฟรีสอร์ทภาคเหนือ ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาด สนามกอล์ฟในเครือกัสซัน และตัวแทนสนามกอล์ฟทั้งหมด รวม เก้า สนาม ณ ไวคอนเนคชั่น เซ็นทรัลเฟสติวัล เชียงใหม่ เพื่อเตรียมการจัดการแข่งขัน เชียงใหม่กอล์ฟเฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม Champ of the Champ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกอล์ฟกัสซันเลกาซี่กอล์ฟคลับ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน